ทัน ระหว่างเดินทางไปบ้านของคุณม้า ในหัวของฉันก็คิดถึงแต่เรื่องคุณป๊าไปด้วย ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่หรือเปล่า เพราะตอนนี้ก็ไม่เห็นจะโทรมาหา อาจจะเป็นเพราะติดงานด้วยละมั้ง พี่ทัน พี่ทันคะ เสียงคนน้องเอ่ยเรียกเสียงดังลั่น ทำเอาฉันที่ตกอยู่ในห้วงความคิดถึงกับสะดุ้งออกมาทันที คะ คะว่าไงคะ พี่เหม่ออะไรอยู่ หนูเรียกตั้งหลายรอบ น้ำชาเอ่ยด้วยใบหน้าเชิงสงสัย ฉันที่เห็นอย่างนั้นก็เอื้อมมือไปจับมือเรียวมากุมเอาไว้ พี่ขอโทษค่ะ พอดีคิดเรื่องงาน คำโกหกคำโตของฉันถูกเอ่ยออกจากปากฉันไป ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะบอกหรอกนะ แต่แค่ไม่อยากให้ต้องคิดมาก ปล่อยให้ฉันคิดคนเดียวและจัดการคนเดียวก็พอ อย่าเครียดมากสิคะ ชาเป็นห่วง เกิดพี่เครียดจนเป็นอะไรขึ้นมา ชาไม่อยากกำพร้าแฟนตอนนี้นะคะ น้ำเสียงที่ดูเป็นห่วงฉันไม่น้อย ทำเอาฉันถึงกับยิ้มออกมาอย่างปฏิเสธไม่ได้ เมียใครน่าน่ารักจัง ฉันฉวยโอกาสหอมแก้มคนรักไปฟอดใหญ่ ก่อนจะหันกลับมาตั้งใจขับรถต่อ พี่ทัน มันอันตรายนะคะ ค่ะ พี่ขอโทษ แต่เราน่ารักเองนี่ พี่ทันน่ะ ณ คฤหาสน์อัครเดชากุล มากันแล้วเหรอจ๊ะ มากำลังทำอาหารอยู่พอดีเลยจ้ะ พอเข้ามาในบ้านคุณม้าก็กำลังเดินเข้าครัวไปทำอาหารพอดี ฉันกับน้ำชาก็ยกมือไหว้คนแก่กว่า สวัสดีค่ะคุณม้า น้ำชาเอ่ยทักด้วยรอยยิ้ม คุณม้าก็ยิ้มรับก่อนจะลูบไปที่แขนน้ำชาหน่อยๆ คุณม้ากำลังทำอาหารอยู่ใช่ไหมคะ ให้ชาช่วยนะคะ น้ำชาเอ่ยบอกคุณม้า ทุกครั้งที่มาบ้านหลังนี้ น้ำชามักจะขอเป็นลูกมือของคุณม้าตลอด ถึงบางครั้งจะโดนห้ามก็ตาม แต่ก็ยังรั้นที่จะช่วย คุณม้ากำลังทำอาหารอยู่ใช่ไหมคะ ให้ชาช่วยนะคะ น้ำชาเอ่ยบอกคุณม้า ทุกครั้งที่มาบ้านหลังนี้ น้ำชามักจะขอเป็นลูกมือของคุณม้าตลอด ถึงบางครั้งจะโดนห้ามก็ตาม แต่ก็ยังรั้นที่จะช่วย ทำอาหารก็เก่ง ทั้งงานบ้าน งานบริษัทก็เก่ง เก่งไปหมดทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องนั้นด้วย ได้สิจ๊ะ งั้นเราไปกันเถอะ ทัน ลูกก็ไปอาบน้ำอาบท่านะ สักพักอาหารคงเสร็จแล้วล่ะ คุณม้าเอ่ยก่อนจะพากันเข้าห้องครัวไป ทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวอีกตามเคย แต่ก็ชินแล้วแหละ เลยขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว และไม่ลืมที่จะเตรียมชุดนอนไว้ให้กับคนรักเป็นแน่ หลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จ ฉันก็บอกให้น้ำชาขึ้นไปอาบน้ำ ส่วนฉันก็จะมานั่งคุยกับคุณม้าที่ห้องนั่งเล่นชั้นล่างเสียหน่อย น้ำชาก็พยักหน้ารับ ก่อนจะขึ้นไปอาบน้ำอย่างว่าง่าย นั่งสิลูก คุณม้าเอ่ยบอกฉัน ฉันก็เดินไปนั่งตรงข้ามกับคุณม้า ทันโอเคหรือเปล่าลูก ทันโอเคค่ะม้า ทำไมจะไม่โอเคคะ เพราะยังไงเสียทันก็ไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางความรักของทันได้อีกแล้วค่ะ ฉันเอ่ย ม้าเองก็ใจหายเหมือนกันนะ แต่ทัน อีก3วันน่ะ คุณป๊าจะกลับไทยแล้วนะลูก พอฉันได้ยินแบบนั้นใจดวงน้อยๆของฉันก็กระตุกวูบลงไปทันที ใบหน้าที่เรียบตึงเริ่มซีดเซียวขึ้นมาอย่างสังเกตได้ เรื่องของทันโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ ฉันเอ่ยถามคุณม้าออกไป เพราะที่กลับมาครั้งนี้ถ้าเพราะเรื่องของฉันเรื่องเดียวถือว่าลงทุนมาก ส่วนหนึ่งเพราะตอนนี้คุณป๊าจะกลับมาอยู่ยาวเลยด้วยสิ ฉันนี่ยิ่งใจกระตุกลงเหวเข้าไปอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทันยอมป๊าเขาไปก่อนได้ไหมลูก รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อน ค่อยเคลียร์กันอีกทีจะได้ไหมลูก ถือว่าม้าขอได้ไหมลูก แล้วม้าจะช่วยทันอีกแรง ม้าพูดเหมือนม้ารู้เรื่องที่ป๊าจะทำทั้งหมด ใช่ไหมคะ ใช่ ม้ารู้ว่าป๊าของทันจะทำอะไรต่อจากนี้ ฉันถึงกับนั่งนิ่งไปเลย นี่ม้าไม่คิดจะบอกกันเลยหรือว่าป๊าจะทำอะไร ฉันจะได้เตรียมตัวเตรียมใจถูก ม้าบอกทันได้ไหม ม้าบอกได้แค่ว่าลูกต้องรอ รอให้ป๊าเปิดใจยอมรับมากกว่านี้ ม้าบอกได้แค่นี้ หลังจากที่คุยกับคุณม้าเสร็จ ฉันก็หอบสังขารตัวเองขึ้นมายังห้องนอนของฉัน ที่ตอนนี้มีคนรักอยู่ด้านใน หวังว่าเธอจะหลับไปแล้วนะ เพราะนี่มันก็ดึกมากแล้ว พอฉันเปิดประตูเข้าไปก็เป็นไปตามคาด คนรักของฉันหลับไปแล้ว เพราะเห็นแผ่นหลังที่เคลื่อนไหวตามลมหายใจอย่างสม่ำเสมอ ไฟดวงใหญ่ถูกปิด เหลือเพียงไฟหัวเตียงเท่านั้น ฉันยิ้มออกมา ก่อนจะปิดประตูล็อกแล้วเดินขึ้นไปบนเตียงเบาๆ พร้อมกับมุดเข้าไปใต้ผ้าห่มผืนใหญ่ผืนเดียวกันกับคนรัก สองแขนเรียวค่อยๆโอบกอดร่างบางอย่างเบามือ ร่างบางก็หันกลับมาเอาใบหน้าซุกลงมาที่หน้าอกของฉัน พร้อมกับกอดตอบ ฉันเองก็ยิ้มออกมาก่อนจะจุมพิตไปที่หัวคนรักเบาๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่ทันรักชาเสมอนะคะ ทัน ระยะเวลาผ่านไป3วัน และแล้ววันที่สุดแสนจะไม่อยากให้มาถึงก็มาถึงจนได้ ทำไมมันช่างไวขนาดนี้นะ กาลเวลาแห่งความสุขเนี่ย ฉันไม่อาจรู้ได้เลยว่าคุณป้านั้นจะทำอะไรกับฉันและน้ำชากันแน่ แต่บอกได้เลยว่าฉันไม่มีทางหลงกลหรอกนะ พี่ทันกอดชาแน่นไปหรือเปล่าคะ คนน้องได้เอ่ยท้วงขึ้นเมื่อฉันนั้นนอนกอดรัดเธอแน่นกว่าวันไหนๆ วันนี้เป็นวันหยุดเลยไม่ได้ไปทำงานที่บริษัท ฉันกับน้ำชาก็มานอนอยู่ที่บ้านของฉันเอง ซึ่งฉันทั้งกอดทั้งรัดทั้งฟาดไม่ยอมปล่อยเลยแหละ ก็คนมันกลัว กลัวว่าเธอจะหายไป เกิดชาหายไปจากชีวิตฉันตอนนี้ มีหวังฉันได้สลายไปกับสายลมเป็นแน่ ตอนนี้ฉันสามารถทำทุกอย่างเพื่อชาได้ ไม่ว่าจะแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม อาจจะฟังดูเวอร์ไป แต่นั่นแหละมันคือความจริง พี่รักชานะ อย่าหายไปไหนนะ ฉันพร่ำบอกคนรักทุกวันจนเป็นคำที่ติดปากไปเสียแล้ว เอ๊ ช่วงนี้พี่ทันแปลกๆ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ คนน้องหันมาหาฉันที่นอนกอดเธอจากด้านหลัง ฉันทำการกอดเธอเข้ามาหาตัว เนื้อแนบเนื้อกันเลยทีเดียว ฉันก้มลงไปจุมพิตที่ริมฝีปากของเธออย่างเบาๆก่อนจะยิ้มให้ พี่รักชานะคะ รักมากด้วย ค่ะ ทันจะรีบไป ค่ะ ได้ค่ะ ฉันจัดการวางสายโทรศัพท์ลงก่อนจะล้มตัวลงบนโซฟาขนาดใหญ่ใจกลางห้องนั่งเล่น ก่อนจะกุมขมับทันที สายเมื่อกี้คือคุณป้าของฉันเอง ท่านเรียกให้เข้าไปพบโดยด่วน ซึ่งไม่ต้องเดาหรอกนะว่าเรื่องอะไร ฉันละเครียดเหนื่อยใจทุกครั้งเลยที่คุณป้าทำเสียงจริงจังแบบนั้น หน้าบ้านอัครเดชากุล มาแล้วหรือนั่งสิ พอเดินเข้าไปภายในตัวบ้านหลังใหญ่หลังนี้ ก็เจอกับคุณป้าและคุณม้าที่นั่งรออยู่ก่อนแล้ว สีหน้าของท่านทั้งสองค่อนข้างจะออกแนวไปทางเครียดและซีเรียสสุดๆ ทำเอาฉันอึดอัดไปหมด ฉันเดินไปนั่งตรงข้ามกับคุณป้าและคุณม้า ก่อนจะเอ่ยถามเข้าประเด็นทันที คุณป้ามีอะไรหรือเปล่าคะ ถามทั้งๆที่รู้แต่ก็เพื่อมารยาทนั่นแหละ ป้ารู้ว่าทันรู้ดีอยู่แล้วในเรื่องนี้ น้ำเสียงจริงจังถูกเอ่ยขึ้น มือหนาที่เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาถูกยกขึ้นมาดันแว่นสายตาขึ้นหน่อยๆ เลิกกับหนูคนนั้นซะ ไม่ค่ะ ทันไม่เลิก ฉันตอบทันทีที่สิ้นเสียงของคุณป้า ฉันเอ่ยเสียงจริงจัง ยังไงฉันก็ค้านหัวชนฝาอยู่ดี ไม่มีทางหรอก เดี๋ยวนี้ขัดคำสั่งหรอ ป้าเอ่ยออกมาก่อนจะยกยิ้มที่มุมปาก ฉันเองก็มองด้วยสายตาจริงจังสุดๆ ทันยอมป้าได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรักของทัน แกรู้ว่ามันผิดธรรมชาติทัน แต่แกก็ยังจะทำ แกมีหน้ามีตาในสังคม แกมีเงินทองมากมาย แต่แกกลับไปรักแม่นั่นที่เป็นเพียงเด็กบ้านนอกเนี่ยนะ ที่มีหนี้สินจนต้องมายืมแกเนี่ย ป๊าร่ายยาวออกมาจนทำเอาฉันฟังแทบไม่ทัน แต่เพราะสมาธิที่ดีพอเลยฟังทันอยู่บ้าง ป๊ารู้เรื่องหนี้ของน้ำชาได้ยังไง คิ้วสวยหนาขมวดเข้าหากันทั้งๆที่เรื่องนี้ฉันไม่เคยบอกใครด้วยซ้ำ มีแต่ม้าที่รู้และเพื่อนของน้ำชาเท่านั้นเองที่รู้ ก็คนที่แม่หนูคนนั้นติดหนี้ก็คือป๊าเอง ฉันถึงกับสตันไปทันที เลิกซะ เพื่ออนาคตที่ดี มีใครอีกมากมายที่คู่ควร ผู้ชายนับล้านแกไม่เลือก กลับไปเลือกผู้หญิงที่ไม่มีอะไรแบบนั้น มือสวยกำเข้าหากันแน่นบนตักของฉัน ฉันขบกรามแน่นจนใบหน้าสวยขึ้นสันกรามอย่างเห็นได้ชัด ทำไมดูถูกคนรักของฉันแบบนี้ อย่ามาตัดสินคนที่ภายนอกนะป๊า ฉันพูดออกไปทั้งๆที่สันกรามยังขบกันแน่น คุณม้าก็ได้แต่ลูบแขนของคุณป๊าเชิงบอกให้ใจเย็นๆ ไม่รู้แหละ ยังไงแกก็ต้องเลิก เพราะแกต้องมั่นกับพิพัฒน์ลูกชายของเพื่อนพ่อ พอฉันได้ยินแบบนั้นเส้นด้ายของความอดทนก็ขาดทันที ใบหน้าขึ้นสีเพราะความโกรธจัด ป๊า อะไร นี่ฉันเลือกในสิ่งที่ดีให้แกอยู่นะทัน ป๊ารักทันนะ ทันก็รู้ รักทัน รักภาษาอะไรขัดความสุขของลูกตัวเองไม่ทราบ ฉันขึ้นเสียงใส่คุณป๊าทั้งๆที่ปกติแทบจะไม่เคยเลยสักครั้ง ทัน นี่แกกล้าขึ้นเสียงเหรอ คุณป๊ายังคงน้ำเสียงเรียบนิ่งเอาไว้ อย่าดื้อให้มาก แกก็รู้ว่าฉันทำได้ทุกอย่าง น้ำเสียงแบบนั้นทำเอาฉันไปไม่เป็นเลยทีเดียว นี่เขาจะทำอะไรของเขา ป๊าจะทำอะไร ไม่รู้สิ ถ้าแกไม่เลิก ฉันคงต้องใช้วิธีของฉันเอง คุณป๊าเอ่ยพร้อมยิ้มร้าย ฉันเกลียด ฉันเกลียดรอยยิ้มบ้านี่ คุณคะ จะไปขัดความสุขของลูกทำไม ม้าเอ่ยถามป๊าที่นั่งข้างกัน ความสุขเหรอ คบเพศเดียวกันเนี่ยนะ จะไปรอดอะไร สุดท้ายก็ต้องเลิกอยู่ดี เลิกเสียตอนนี้ดีกว่า ยังไงเจ้าทันก็ต้องมีทายาท ทันไม่เลิก ป๊าจะทำอะไรก็เชิญ ทันไม่เลิก และทันจะไม่แต่งงานหรือมั่นกับใครทั้งนั้นยกเว้นน้ำชา จะไม่มีใครใช้นามสกุลอัครเดชากุลนอกจากน้ำชา ใครหน้าไหนก็ไม่มีทางได้เข้ามาเป็นคนรักของทันเป็นแน่ เพราะทันรักของทันคนเดียว ดื้อเสียจริงนะเรา ทันไม่ดื้อค่ะ ทันขอตัว ว่าจบก็ก้มหัวให้ทันทีก่อนจะเดินออกไป อยากไปกอดคนรักของฉันแล้วสิ ป่านนี้จะทำอะไรอยู่นะ ชาจะรู้ไหมว่าวันนี้ฉันเหนื่อยมากแค่ไหน คุณคะ ปล่อยให้ลูกทันมีความสุขบ้างเถอะ คุณอยากให้ทันมาบริหารแทนก็ได้แล้วนี่คะ แต่ผมรับไม่ได้ที่เจ้าทันคบผู้หญิง มันผิดธรรมชาติ คุณคะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว อย่ามาทำตัวเป็นเต่าล้านปีหน่อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเพศไหนก็คบกันได้ทั้งนั้น อย่ากีดกันลูกเลยนะคะ ไม่รู้ล่ะ ผมรับไม่ได้ ว่าจบร่างสูงที่ชื่อว่าคุณปาก็เดินขึ้นห้องไป ทิ้งให้ภรรยานั่งปวดจิตปวดใจอยู่เพียงลำพัง ในใจก็นึกคิดว่าจะทำยังไงดี จะช่วยลูกยังไงดี